คลิปนี้มาดูเจ้าโกเบลโก้ SK 200 ครับวิทน้ำออกจากคลองไส้ไก่ครับเพื่อที่จะ ให้ทางเจ้าของแปลงท่านจับปลาออกก่อนครับเพราะว่าเราไม่อยากจะถมปลาครับรีบทำให้จบครับ ก็ ช่วยกันครับให้จบครับนะว่าต้องดึงดินมาให้ตรงนี้นะทำงานมันเดินมาฝั่งนี้แล้ว ไม่ทันหรอกเดี๋ยวนี้ให้ไปขุดบ่อนู่นก็ได้โยนไปฝั่งนู้นก่อน ตั้งกันนู่นมาเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องจับปลามาเดินเขาไม่ให้ถุงของเขา แล้วก็มาเริ่มเอาบ่อนู่นก่อนตรงไหนที่โยนได้ก่อนนะ บางแต่ฝั่งนี้ก็เขาจะจับปลาเหมือนกันแล้วก็โยนฝั่ง ที่มันพอได้นะเนาะ แล้วก็ถมลงไปนะแต่พอมาเชื่อมกันแล้วก็โยนไปก่อน พอเขาก็สูบตรงนี้เสร็จกว่าเขาจะจับเสร็จใช่ไหมเสียเวลาอยู่นะ เดี๋ยว ให้เขาสูบเองดีกว่า เดี๋ยวให้เปลี่ยนบ่อขุดกันครับเพราะว่าเจ้าของแปลงต้อง สูบน้ำจับปลาก่อนครับ มันจะเสียเวลาเขาแล้วก็ มันเสียเวลาเราครับเพราะว่า ถึงจะแห้งจริงก็ แต่เราก็ต้องรอเขาจับปลาออกก่อนเนาะ เราจะหาวิธีครับไปขุดบ่อ อีกบ่อหนึ่งหรือ ขุดตรงที่ ไม่กระทบกับบ่อเขาครับ เราย้ายทำการมาบ่อนี้ก่อนครับผมเพื่อที่จะให้ทำงานได้ครับเพราะว่าตรงนั้นติดขัดเรื่องของเขาสูบ เรื่องของสูบน้ำออกก่อนเพื่อที่จะ เอาปลาครับเราไม่อยากให้กระทบกันครับ สงสารเจ้าของแปลงครับอุตส่าห์ใช้ เครื่องดูดน้ำมาแล้วครับเอา มาลุยบ่อที่สองกันครับเนาะ ถือว่าเป็นบ่อที่สองแล้วกันเพราะว่า เรามาขุดใหม่ กับบ่อแรกเมื่อกี้ทำไปแล้วติดขัดเรื่องของ การดูดน้ำออกจากบ่อก่อน โอ้โหดินเนี่ย เป็นเหมือนกับดินเหนียวครับดินที่ไม่มีความชื้นเลยครับผมดินที่แข็งอะ แต่ว่า ก็ถือว่ายังขุดได้ครับไม่เป็นไรขุดได้ แต่อาจจะยากหน่อยแต่ว่าก็ยังขุดได้ครับ บางทีที่เราขุดมาเราไปขุดตามทุ่งนาเนี่ยขุดง่ายมากครับเราโยนเอาโยนเอาครับมีความสุขมากเลยครับขุด สบายๆครับดูโอ้โห สภาพดินที่แห้งมากๆครับสภาพดินที่ ไม่มีความชื้นนะครับตรงนี้เนาะแต่พื้นที่ข้างๆนี่จะเป็นดิน ตรงนี้น่าจะเป็นดินถมครับที่เป็นอย่างนี้เนาะเพราะว่าตรงนี้จะก่อนเป็นพื้นที่นาครับท่านขุดคลองไส้ไก่เพื่อที่จะมา ถมตรงนี้ครับเลยเป็นแบบนี้ครับเนาะดินมาเลยแห้งครับ โอ้แต่ด้านล่างนี่คือ อ่อนอยู่ครับผมเนาะด้านล่างนี่เป็นดินเหนียวอ่อนอยู่ครับแต่ว่าด้านบนนี่มันจะแห้งครับผม แปลงนี้ดูแห้งแล้งมากๆเลยครับ โอ้โห ย้ายบ่อมาขุดบ่อที่สองกันครับเพราะว่าติดขัดเรื่องของ การดึงน้ำออกจากคลองไส้ไก่ครับ ท่านจะได้ เอาปลาเอาไปกินครับเนาะได้ปลา ไม่ว่ากันครับ พอเราขุดบ่อนี้เสร็จเราก็ จะไปขุดใช้คาดจับปลาเสร็จแล้วค่อยกลับไปขุดบ่อนู้นครับเนาะ ตรงนี้โยนนี้ได้ก็โยนไปก่อนครับ อ๋อด้านล่างเป็นดินเหนียวครับดินกรวดครับแต่ด้านบนเนี่ยมันจะแห้งหน่อยครับขุดช้าก่อนหน่อยขุดยากก่อนหน่อย ก็เป็นดินกระด้างนะครับด้านบน ชั้นแรกอยู่ที่ประมาณ60-70 เซนเป็นดินแข็งนะดูฮะเจาะจะไม่เข้าเลยครับ นี่นะครับบรรยากาศวันนี้เหมือนกับฝนจะตกครับเนี่ยบัดสดท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับเหมือนฝนจะตกครับ ความชื้นของดินไม่มีเลยครับตรงนี้ ไม่รู้จะเจอตาน้ำหรือเปล่าครับเนาะยังไม่ทราบเหมือนกันว่าด้านล่างความลึกที่6 เมตรของแปลงนี้จะเจอตาน้ำหรือเปล่าครับผม ช่วงบ่ายเราจะไปเข้าไปดูเจ้าเหลียว บุรีรัมย์ครับที่เมืองไผ่ครับต้องวิ่งย้อนข้ามอำเภอไปครับวันนี้ช่วงนี้เราก็อยู่กับเจ้าเจียดไปก่อนครับดูเจ้าเจียดไปก่อน พอถึงสักบ่ายๆนี่ก็ไปอยู่ฝั่งนู้นครับเนาะ ภารกิจของเราก็มีอยู่2พื้นที่ครับอยู่2ตำแหน่งครับของเราอยู่ที่ อยู่อำเภอเดียวกันครับแต่อยู่คนละตำบลครับตำบลที่ข้ามฟากนะครับไม่ใช่ว่าตำบลใกล้เคียง ถ้าอย่างสองชั้นทรงเนินตำบลติดกันครับตำบลหนองเต็งตำบลบ้านปรืออยู่ข้างๆกันแต่ว่าเป็นเมืองไผ่ก็ข้ามไปเลยครับผมข้าม เหมือนกับข้ามคนละฝั่งกันครับผมเนาะเป็นอำเภอเดียวกันแต่อยู่คนละฝั่งกันครับ ข้อดีของดินแห้งดินที่ไม่มีขุดไปเจอน้ำเจออะไรก็คือขุดสบายเดินงานสบายครับแต่ว่าเรื่องการขุดเจาะมันจะลำบากนะครับผมเนาะมันจะไม่เหมือนดินที่เป็นทุ่งนาดินทรายขุดง่ายไม่เสียกำลังรถครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันเนาะ ไม่ต้องออกแรงมากครับดึงปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยครับอันนี้ ดึงที่หนึ่งดินได้ยินเสียงปั๊มฉีดจี๊ดจี๊ดจี๊ดเลยครับปั๊มของ เรียกว่าปั๊มไฮดรอลิกครับเนาะ ปั๊มของแมคโครครับเนาะ ปั๊มของรถ ให้ดูหลายๆมุมกันครับ กับการทำงานของเจ้า SK 200 SM ครับกับงานโคกหนองนาของเราแปลงนี้ กับเจ็ดมือไวครับแปลงนี้ เหลียวก็เจอดินอย่างนี้เหมือนกันครับเมื่อกี้เหลียวบุรีรัมย์กับเจ้า XCMG ก็เจอเรื่องของ สภาพดินไม่ต่างกับเจ้าเจดเลยครับผมด้านล่างเป็นดินดานใช่ด้วยซ้ำครับ ตรงนี้เพราะว่าชั้นที่ สองเนี่ยเจอดินดานแน่นอนครับ ชั้นได้เจอดินเหนียวไปละ ดินด้านบนเป็นดินแห้งครับแต่ด้านที่สองชั้นที่สอง ลึกลงไปที่เมตร50จะเป็นดินเหนียวดินกรวดครับ แต่ถ้าลึกลงไปอีกที่4 เมตร 50เพราะว่าเจอดินดานแน่นอนครับแปลงนี้ก็มาดูกันครับเนาะ ว่าจะออกมารูปไหนกัน เมื่อกี้คุยกับเจ้าของครับนายช่างบอกว่าท่านดีใจมากครับ ท่านได้โคกหนองนา แบบฟลุกๆว่างั้นครับ แบบโชคดีแบบฟลุกๆไม่ได้ไป อบรมเลยครับเนาะได้ฟรีๆเลย เป็นแปลงทดแทนครับที่มาที่หลังครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับจะแปลงที่ เข้าร่วมโครงการก็อยู่นี่ฮะติดจากแปลงของท่านนี่แหละครับแต่ครั้งนั้นเขายกเลิกไปครับ ก็เลยได้ ของท่านนายช่างกับคุณครูครับท่านคุณครูกนกวันครับมาเข้าร่วมโครงการแทนครับ ท่านว่าถือว่าท่าน เป็นมือแทนครับแล้วก็ฟลุกด้วยครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ให้กำลังใจพวกเราครับวันนี้อยู่กับเจดมือไวครับผม โคกหนองนาโมเดลครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวป่าชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ